สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2025 ค่ะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่แบบหลายคนกำลังจับตากันอยู่เลยค่ะ คือเรื่องที่ธนาคารกลางจีนหรือ PBOC เนี่ยเขาเดินหน้าซื้อทองคำต่อเนื่องเลยค่ะคำถามก็คือทำไมมันเป็นแค่อาการ FOMO หรือเปล่าแบบว่ากลัวตกรถ กลัวพลาดโอกาสที่ราคาทองจะไปต่ออีก หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ เป็นความกลัวอีกแบบที่เขาเรียกว่า FOS นะคะ Fear of Sanction หรือว่ากลัวโดนคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ คือ FOMO เราก็พอเข้าใจกันเนาะ กลัวพลาดสิ่งดีๆ กลัวซื้อไม่ทันอะไรแบบนี้ ซึ่งการที่จีนเขาเข้าซื้อทองตอนราคาค่อนข้างสูงเนี่ยมันก็เลยทำให้มีคนมองมุมนี้เหมือนกันว่า เอ๊ะกำลังไล่ราคาเพราะกลัวตกรถจริง ๆ หรือเปล่าคะ
ครับ ถ้ามองผิวเผินก็อาจจะคิดแบบนั้นได้นะครับ แต่ว่าพอไปดูข้อมูลพฤติกรรมของ PBOC จริง ๆ เนี่ย มันดูมีวินัยอย่างน่าสนใจมากเลยครับ คือมันไม่เหมือนคนกำลัง FOMO ซะทีเดียวนะครับ อย่างช่วงกลางปี 2024 เนี่ย ตอนนั้นราคาทองพุ่งแรงมากๆ เขาก็หยุดซื้อไปเลยนะครับ พอราคามันย่อลงมา เออ ค่อยกลับเข้ามาเก็บใหม่ คือมันดูเป็นการซื้อที่มีแบบแผน มีจังหวะมากกว่าอาการตื่นตระหนกแบบกลัวตกรถนะครับ
อ๋อ มีการหยุดซื้อตอนแพงด้วยเหรอคะ อืม
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้แนวคิดเรื่อง FOSS หรือ Fear of Sanctions เนี่ย มันดูมีน้ำหนักขึ้นมา ความกลัวแบบนี้จริง ๆ แล้วมันเก่าแก่กว่า แล้วก็ฝังรากลึกกว่า FOMO เยอะเลยครับ มันคือความกลัวแบบพื้นฐานเลย คือกลัวว่าจะสูญเสียทุกอย่าง ถ้าหากโดนมาตรการคว่ำบาตรหรือโดนตัดออกจากระบบการเงินโลก
อืม เข้าใจเลยค่ะ
และจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่เหมือนไปกระตุ้นความกลัวนี้ให้มันชัดขึ้นมาก ๆ เลยเนี่ยก็คือเหตุการณ์ในปี 2022 ครับ ตอนนั้นที่ชาติตะวันตกทำการอายัดทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของรัสเซียไป มูลค่าแบบมหาศาลเลยนะฮะ300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้
โห เหตุการณ์นั้นนี่สะเทือนไปทั่วโลกจริง ๆ นะคะ มันทำให้ธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศเลย โดยเฉพาะประเทศที่อาจจะมีมุมมองต่างกับตะวันตกหน่อย คือเริ่มกลับมาคิดแล้วว่า เอ๊ะ สินทรัพย์ที่เคยคิดว่าปลอดภัยที่สุดอย่างดอลลาร์หรือยูโรเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้น เพราะมันผูกกับการเมืองระหว่างประเทศเต็ม ๆ เลย แล้วก็สามารถถูกแช่แข็งได้ง่าย ๆ ด้วยการตัดสินใจทางการเมืองใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ใช่ครับ แล้วตรงนี้เองที่ทำให้ทองคำมันโดดเด่นขึ้นมามาก ๆ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในระบบคอมพิวเตอร์ไงครับ แต่มันเป็นสินทรัพย์ทางกายภาพจริง ๆ ที่จับต้องได้ สามารถเก็บไว้ในห้องมั่นคงของตัวเองได้เลย มันมีคุณสมบัติที่สำคัญคือ unseizable โดยธรรมชาติ คือมันยากมาก ๆ ที่จะถูกอำนาจภายนอกเข้ามายึดมาอายัดได้ เหมือนเป็น firewall ทางการเงิน